ข่าวดีสำหรับน้องๆนะคะ หลายๆคนที่รอโอกาสนี้ค่ะ เพื่อเส้นทางดาวดวงใหม่สู่หมอลำอลังการโชว์พี่น้องคะมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์มีข่าวดีมาบอกสำหรับน้องๆคนที่รอคอยค่ะว่า หมอลำอลังการโชว์สิเปิดออดิชั่นมื้อใดรับสมัครแผนกใดแน่อันใดแน่ แต่วันนี้นะคะมีข่าวดีมาบอกสำหรับคนที่รอโอกาส โอกาสดีๆ มาถึงแล้วพี่น้องคะ วันนี้ค่ะ ผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ .com นะคะ ได้ออกมาโพสต์แบบนี้ค่ะพี่น้องคะ บอกว่าเส้นทางสู่ดาวดวงใหม่ หมอลำอลังการโชว์ เปิดรับสมัครออดิชั่นศิลปินหมอลำ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของหมอลำอลังการโชว์นะคะ ฤดูกาลปี 2568 ถึง 2569 นะคะ ท่านใดสนใจสามารถส่งข้อมูลการสมัครพร้อมสคริปต์แสดงความสามารถที่แฟนเพจหมอลำอลังการโชว์นะคะ เพิ่นปักหมุดไว้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 พฤษภา 2568 โอ้โห พี่น้องคะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับน้องๆนะคะ เชื่อมั่นว่ามีหลายคนที่จับจ้องอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของหมอลำอลังการโชว์นะคะ วันนี้โอกาสดีมาถึงแล้วนะคะ เปิดรับสมัครพี่น้องคะรอบออดิชั่นศิลปินหมอลำไม่จำกัดเพศด้วยนะคะ พี่น้องคะอายุตั้งแต่ 15 ปีขึ้นไปค่ะพี่น้องคะสามารถส่งความสามารถอะพี่น้อง ความสามารถของตนเองนะพี่น้องถ้าผู้ใดมีความสามารถเรื่องการร้องเพลงก็ส่งสคริปต์การร้องเพลงเข้าไปให้เพิ่นเบิ่งนะคะ พี่น้องคะค่ะ นี่คือโอกาสดีของหลายๆคนพี่น้องคะอย่าพลาดโอกาสก็แล้วกันพี่น้องคะยายสิเชื่อมั่นว่าหลายคนย่านเต็มก่อนบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง เพราะว่าหมอลำอลังการโชว์หมอลำอีกหนึ่งวงที่มีหลายๆคนจ้องที่จะเข้าไปออดิชั่น เพราะว่าไว้ใจทางผู้บริหารเพิ่นพี่น้องคะบอกเลยว่าถ้าเพิ่นเปิดออดิชั่นแล้วจั่งซี้ ผู้ใดมีความสามารถอย่าพลาดพี่น้องคะอย่าพลาดอย่าละโอกาสอย่ารอเวลาพร้อม โอกาสดีๆ ไม่ได้มีเสมอไป เชื่อมั่นว่าหมอลำอลังการโชว์เป็นหมอลำวงใหม่วงหนึ่งที่ควรจับตามองมากๆพี่น้องคะแล้วสำหรับผู้ใดได้มีโอกาสเข้าไปเยือนหรือเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของอลังการโชว์เชื่อมั่นว่าเป็นโอกาสดี เป็น บุญเป็นวาสนาที่สิได้เข้าไปร่วมกับเพิ่นพี่น้องคะ ให้เชื่อมั่นในผู้บริหารอย่างเดียวพี่น้องคะ เพราะว่าผู้บริหารอลังการโชว์ก็ผู้เดียวกันของหมอลำเสียงวิหคคือเก่าพี่น้องคะ บ่ว่าสิเป็นบอสนกพงศกร บอสนุหมอลำเสียงวิหค แล้วก็ผู้จัดการใหญ่หมอลำแฟนคลับ .com หรือลุงใหญ่ของเรานั่นแหละพี่น้องคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆนะคะ น้องๆ เคยมีคนทักเข้ามานะคะ ในคลิปของยายสิทธิ์ว่าหมอลำอลังการโชว์เพิ่นสิเปิดรับสมัครมื้อใด นี่แหละพี่น้องคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ จนถึงสิ้นเดือนนี้พี่น้องคะ จนถึงวันที่ 31 พฤษภา 2568 ผู้ใดมีความสามารถทางด้านการตลกจั่งซี้ มีความสามารถลำจั่งซี้ มีความสามารถร้องจั่งซี้พี่น้อง อย่าลืมพี่น้องคะ เข้าไปรับสมัคร เข้าไปออดิชั่นได้เลยนะคะ ตอนนี้ถือว่าโอกาสดีมาถึงแล้วนะคะพี่น้องคะ แล้วสำหรับหมอลำอลังการโชว์บอกเลยว่าพี่น้องคะว่าครูเบลอลังการโชว์สุดยอดบ่ต้องห่วง สำหรับครูเบลอลังการโชว์ โชว์กับโชว์ผู้เก่า ผู้เก่าของวงใหญ่พี่น้องคะ นี่แหละสิ่งที่ดีๆ โอกาสดีๆ มาถึงแล้วค่ะ สำหรับคนที่อยากโชว์ศักยภาพเจ้าของ อยากโชว์ความสามารถเจ้าของ พ่อแม่ผู้ใดได้ยินได้ฟังก็อย่าลืมพาลูกพาเต้าไปออดิชั่นนำเพิ่นพี่น้องคะ บ่แม่นเด้ บ่แม่นคิดว่าบ่กล้า บ่กล้า บ่พากันไป บ่แม่นเด้พี่น้อง บ่มีผู้ใดรู้ล่วงหน้าเด้ ส่ำกันกับถืกรางวัลที่ 1 นี่เด้ รางวัลที่ 1 เฮาก็บ่รู้ล่วงหน้าเด้ว่าเฮาจะถืกแม่นบ่พี่น้อง นี่แหละ เฮาอย่าลืม อย่าละโอกาสพี่น้อง เพราะว่าเส้นทางของการเป็นศิลปินหมอร้องหมอลำซุมื้อนี้ สำหรับตัวยายสิทธิ์เองมองว่าเป็นอิหยังที่ได้เงินน่ะพี่น้อง เว้าซื่อๆโลด ผู้ใดได้ทุกมื้อเนี่ย การไปทำงานนะคะพี่น้องคะ ก็ยังได้ยากกว่าการเป็นศิลปินหมอลำเด้ ถ้าผู้ใดมีความสามารถมากๆ เข้าตาแฟนคลับ FC ดึงดูดความสนใจจากแฟนคลับ FC ได้แล้ว แล้วก็มี FC มีแม่ฮักของเจ้าของเองได้ พี่น้อง ปีเดียวเท่านั้นแหละ มีเงินออกรถ มีเงินซื้อบ้าน อันนี้คือจริงๆ พี่น้อง ถือว่าเป็นอาชีพที่หาเงินง่ายก็แม่นพี่น้อง สำหรับน้องๆ คนที่มีโอกาสนะพี่น้องคะ สามารถหยิบจับเงินได้ง่ายๆเลย แต่คนที่ ผู้ใดมีความสามารถอะพี่น้อง บางคนเนี่ยพี่น้องเชื่อบ่ เป็นตลกเนี่ยมีเงินซื้อรถซื้อบ้าน พี่น้อง อันนี้จริงๆ นะพี่น้องคะ แล้วอย่าลืมอย่าพลาดพี่น้องคะ โอกาสแบบนี้บ่ได้มีโดยง่าย ปีละเทื่อเพิ่นก็จั่งเปิดออดิชั่น แล้วสำหรับหมอลำวงนี้ เป็นหมอลำวงใหม่ที่จับตามองมากๆ พี่น้อง หลายคนจับตามองมากๆ เพราะว่าเป็นอีหยังที่เปิดโตออกมาแบบปังมากๆ อะพี่น้อง เป็นอะไรที่หลายๆ คนจับตามอง แล้วก็รอโอกาส พี่น้อง จั่งใดก็ตามซ่าง สำหรับมื้อนี้นะคะ ยายสิทธิ์มาบอกข่าวดีสำหรับน้องๆ คนที่อยากไปเป็นส่วนหนึ่ง อยากมาเป็นส่วนร่วมในหมอลำอลังการโชว์ หรือหมอลำบ้านน้อยของบอสนกพงศกรนั่นแหละพี่น้องคะ หลังใหญ่ก็คือเสียงวิหค อันนี้เขาเอิ้นบ้านหลังที่สองของบอสนกพงศกรนะคะ ซึ่งเป็นโอกาสทองของแฟนคลับของน้องๆ แล้วนะคะ สำหรับคนที่อยากรู้ว่าเพิ่นสิเปิดออดิชั่นมื้อใด ตอนนี้นะคะ มีคนเข้าไปสนใจเป็นเยอะแยะมากมายเลยพี่น้องคะ เชื่อบ่ ไปสมัครเป็นตลกได้บ่จ้า พี่น้อง ได้เบิด คือเพิ่นเปิดทุกเพศทุกวัยทุกตำแหน่งภายในมื้อนี้พี่น้อง เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะพี่น้องคะ สำหรับผู้จัดการใหญ่ของเฮาเพิ่นออกมาโพสต์แล้วพี่น้อง สู่เส้นทางดาวดวงใหม่ เปิดรับสมัครออดิชั่นศิลปินหมอลำ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของหมอลำอลังการโชว์ฤดูกาลหน้านะคะพี่น้องคะ ส่งข้อมูลสมัครพร้อมสคริปต์การแสดงความสามารถที่แฟนเพจหมอลำอลังการโชว์ นั่นแหละพี่น้อง คือยายสิทธิ์บอกแหละ ผู้ใดมีความสามารถอันใดก็อย่าลืมส่งสคริปต์ไปบอกเพิ่น เพิ่นก็สิเอาไปพิจารณาพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้มาบอกข่าวดีกับแฟนคลับ FC นะคะ อย่าลืมอย่าพลาดพี่น้อง โอกาสดีๆ มาฮอดแล้วค่ะ สู่หมอลำอลังการโชว์นะคะพี่น้องคะ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ